ลองใช้มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ดีจริงจึงอยากบอกต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดวิตกกังวลหรือว่าอาการนอนไม่หลับนะครับ เจอได้ทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเรียนหรือว่าวัยทำงานนะครับ ผมลองมาแล้วเนี่ยหลับลึกขึ้นง่วงเร็วขึ้น แล้วก็แอบตื่นสายขึ้นอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์จาก Drip นะครับที่เขามีสารสกัดจาก ซี บี ดี นั่นเอง ถ้าไม่แน่ใจนะครับผมสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนได้ฟรีเลยนะครับ สนใจลิงก์แปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้นะครับ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะฮะคลิปนี้อยากจะมาชวนคุยสักหน่อยนะครับสำหรับตัว Treasure Link หรือว่ารางวัลแบบบิงโกนั่นเองนะครับที่มีทั้งหมด สาม สีน้ำเงินทองแล้วก็ชมพูเนาะตอนนี้น่าจะได้รับกันไปครบแล้ว แล้วก็เล่นกันมาแบบหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วนะฮะเอาจริงๆนะครับขอพูดถึงสีน้ำเงินก่อนละกันที่แทบจะทุกคนหรือว่าเกือบทุกคนละกันเนาะได้สีน้ำเงินไปรางวัลก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับมีผสมทั้งตัว eFootball Coin ไปสุ่มนักเตะหรือว่าไอเทมแล้วก็เงิน จี พี ต่างๆนะครับสำหรับผมอันนี้ถือว่าไม่ได้แย่ครับนอกจากว่าจะได้แบบภาพที่ขึ้นให้บนหน้าจอตรงนี้ผมว่าอันเนี้ยแย่มากๆแล้วก็เกลือในเกลือที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมให้แบบ Tier S เลยนะแต่เอาเป็นว่าถ้าใครไม่ได้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ละกันนะครับเพราะว่าอีกสามอันที่เรามาเพิ่มเติมเนี่ยหลายคนอาจจะโฟกัสไปที่ตัวสีชมพูที่ดูแบบโอ้รางวัลดีสุดใหญ่สุดเนาะไม่ว่าจะเป็นการได้รับทั้งไฮไลท์ของเมสซี่แล้วก็ลามีนยามาลที่โดยส่วนตัวผมมองว่าผมเฉยๆนะครับแล้วก็มองว่ามันไม่ได้สุดขนาดนั้นตัวเกมก็มีแจกสองคนนี้เนี่ยให้เราเรื่อยๆอยู่แล้วที่น่าสนใจสุดนะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งร้อย eFootball Coin นะครับแต่ผมว่ามันก็ยังไม่ได้โดนใจผมขนาดนั้นเพราะว่าอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นพวกอุปกรณ์แต่งสนามไอเทมต่างๆที่ผมมองว่าไม่ได้จำเป็นหรือว่าไม่ได้ชอบนะครับแต่ถ้าที่ผมชอบที่สุดเลยนะผมชอบตัวสีทองที่สุดนะครับผมแบบ Big Winner เพราะว่ามันมีรางวัลที่ค่อนข้างดีแล้วก็หลากหลายดีครับหลักๆก็จะเน้นไปที่ตัว eFootball Coin เนาะหรือแม้กระทั่งนะครับในส่วนของตัวไอเทมให้เราสามารถไปสุ่มลุ้นทั้งตำนานแล้วก็ไฮไลท์ได้อีกด้วยถามว่าชอบอันไหนที่สุดนะครับตอนแรกเนี่ยชอบแบบที่เขาให้ตัว eFootball Coin เยอะๆแต่เล่นไปเล่นมาผมชอบแบบนี้ที่สุดนะฮะก็คือให้เราเนี่ยสามารถไปสุ่มลุ้นนะครับผมรัวๆได้เลยแล้วก็ผมเนี่ยเล่นล่าสุดนะผมเก็บเอาเฉพาะอันนี้มาหมดเลยนะครับซึ่งก็ต้องรอดูในอนาคตนะว่าสีชมพูเนี่ยมันจะมีหลากหลายแบบมากขึ้นไหมน่าสนใจมากขึ้นหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวนะถ้ามีครั้งหน้าอีกในเดือนกันยายนนี้ผมยังคงชอบแบบ Big Winner มากที่สุดนั่นเองนะคะโดยเฉพาะแบบนี้นะครับที่เน้นสุ่มเลยผมว่าอ่ะ eFootball Coin มันก็น่าสนใจแหละสามารถเก็บเอาไปอยากจะไปเปิดแพ็คไหนก็เปิดได้แต่การได้แบบนี้แล้วก็ค่อยๆไปสุ่มลุ้นตัวตำนานที่มาในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็น่าสนใจดีเช่นเดียวกันครับโอ้ eFootball Coin ผมว่ายังหาแบบอื่นได้แต่ว่าการไปสุ่มลุ้นนักเตะในแพ็คสุดพิเศษอย่าง Treasure Link เนี่ยมีแต่แบบนี้เท่านั้นแหละครับที่ผมว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนเกี่ยวกับ Treasure Link ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะพลาดเช่นเดียวกันสำหรับการมาในครั้งแรกนี้อาจจะเลือกผิดไปบ้างไม่เป็นไรครับผมก็เป็นหนึ่งคนที่พลาดเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาครั้งหน้ารับรองว่าทุกคนไม่น่าพลาดแล้วล่ะครับ